สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft วันนี้ก็จะมาสอนวิธี
ได้
ทำให้ม้าบินได้ ตอนนี้ก็อยู่กับ
เตอร์ 0.72535
Minecraft 0.15 แล้วก็อยู่กับรายการเตอร์ 072535 วันนี้ก็คือวิชา
ทีวีแล้วก็ซีโร่
แล้วก็ ไม่ครับ
แล้วก็คุณมีแขกรับเชิญใหม่
พูดมาก
คือเมนี่นะครับ
วิธีก็คือ
ใช้เชือกนะครับ
ขั้นแรกใช้เชือกแล้วก็กดไป
เป็นเฉพาะ 0.5 เท่านั้น
ตึก
หรือ 0.16 หรือ 0.7 หรือ
แล้วก็กดบิน
0.8 หรือ
มันก็ไม่ให้วิธีที่ยากอะไรมาก
9
แล้วก็ พุ่งไป
นี่ดูนะครับ
ถ้าอยากให้มันตายก็
จะออกมาแล้วหลุดตาย
พี่โม หนูจะ
คุณโมครับเคยเห็นม้าไทยบินได้ไหมครับ
ไม่เคย แล้วยังมาเรียกชื่อนั้นได้ไหม
พี่ตูนอยากเห็นคนไทยบินได้ นี่ไง
ผมไม่ได้ชื่อตูนนะครับ
เป็น ชื่อตูนนะทุย
พ่อง ตุดฟู
อ้าวม้าตาย
มาใคร
ม้า เอง
แล้วก็มีคน อยู่คนหนึ่งนะครับ ชื่อว่าสตีฟ
สตีฟโรเจอร์
แต่เขาก็เงียบมากตอนเล่น
สตีฟโรเจอร์
แล้วก็คือนี่คือความลับ เขาอยู่อนุบาล2แต่เขาเล่นไหมครับ โคตรโหด
ถามว่าใครบูให้ผมบูให้
แล้วหนูไม่เอามาเข้าบ้านพี่โม
นี่
หนูจะเอาเข้าติ๊กต็อก
อย่ายุ่ง อย่ายุ่ง อย่ายุ่งกับหมาตัวนี้
เขาเป็นคนห่วงม้าครับ
อย่ายุ่งกับหมาตัวนี้ อย่ายุ่งกับหมาตัวนี้
คุณโมครับมาดูม้าไทยบินได้ นี่เป็นม้าของแบล็คแพนเทอร์ หรือว่าเพื่อนของไอรอนแมนนั่นเองทุย
สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก
ก็ปัญญาอ่อนไปงั้นครับ
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วก็
โย วัสอัพวัสเมียนาลีโย
ยัง ลืมบอกอะไรไปอย่างหนึ่งช่วยกด subscribe แล้วกดไลค์
เพื่อติดตามคลิปใหม่ของเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ